ลบลบลบ ลบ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  โอเค
วายดิบไม่เป็น
ดีไม่เป็น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mr.pued วันนี้อยู่กับผมปื๊ดเซียนกันเจ้าโอเคทุกคนครับวันนี้เราเอามาอะไรอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนโอเคทุกคนวันนี้เราจะใช้มอเตอร์ไซค์เอาเอารถไปไหนเอามาดิ เฮ้ย เอารถมาดิ รถเราโดนขโมยวันนี้เราจะมาทำการทดลองทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่ารถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ยมันจะได้ ไปเลย รถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ยมันจะนั่งได้กี่คนวันนี้เราจะมาทำการทดลองครับเราจะคนมาทั้งสตูเลยเพื่อมานั่งมอเตอร์ไซค์คันเดียวมาดูกันว่ามันจะนั่งได้หรือเปล่าครับทุกคน
มาเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะครับขึ้นรถไปก่อนปกติ basic มอไซค์เราจะขับได้ประมาณสามคนอ่ะขึ้นไปสามคนก่อน
ใช่ เต็มที่ก็สามคนอ่ะ
เฮ้ยเราต้องใช้คนที่มันเป็นแกนหลักด้วยเพราะว่ามันจะรับน้ำหนักเยอะมากระหว่างเล้งกับพี่ก๊อตใครแบบแข็งแรงกว่ากันต้องเอาคนนั้นอ่ะ
เล็ก
ใช่เอาใครอ่ะ
เฮ้ยพี่กรณ์เป็นผู้หญิงต้องให้เสียสละผู้ชาย
เออให้เล็กดีกว่า
เอา
ให้เล้งเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็ทำอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอก
ว่าพี่ก๊อตใหญ่กว่ารถอีกนะ
โอเค โอเคงั้นงั้นเล้งไปขึ้นก่อน
สละให้ก็ได้
โอเคเล้งเล้งต้องเป็นแกนที่สำคัญมากๆไม่อย่างนั้นมันจะไม่ได้
ใช่ถ้าล้มนี่คือไปหมดเลยนะ
เราจะ เราจะมาดูกันว่ารถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันจะสามารถบรรจุคนได้กี่คน
มาคนต่อไปต้องนั่งตรงนี้ลองดู
สาม อะไรอะไรตรงไหน
ไปเลยคนตัวเล็กๆไปเลย
มันตรงนั้นมันเจ็บสุดเลยนะตรงนั้นนั่นน่ะ
เล้งเล้งต้องประคองดีๆอ่ะถ้าล้มคือเจ็บหมดทุกคนใช่เราต้องข้อแข็งๆอ่ะสองสองคนแล้วสองคนแล้ว
เลือก ใช่เหรอ
ต่อไปใครตรงตัวเล็กพี่เมย์ไหมพี่เมย์ยืนไหมลองยืนไหม ลองยืนไหม
อ๋อต้องยืนเหรออ๋อต้องยืนอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ต้องยืนเพราะว่าจะได้มีพื้นที่เยอะๆเอาเป็นบอสดีกว่าบอสลองดู
อ๋อเอาไง มันต้องนั่งตรงนี้ด้วยหรือเปล่าอย่างนั้นน่ะ
นั่งข้างหน้า
เฮ้ยเดี๋ยวผมลองนั่งตรงนี้ไหมผมตัวเล็กอะมันจะนั่งได้บอสจะหักไหมวะ
มันไม่ให้กูนั่ง
ไม่
เวน
นั่งเสร็จปุ๊บแล้วถ้านั่งของ mr.pued มันก็จะอยู่อย่างนี้
เฮ้ยอย่างนี้ได้ไหม ได้เออเอาก่อนบอสอย่างเงี้ย
ได้เหรอ ได้แล้วพี่ก๊อตจะยังไงพี่ก๊อตต้องไปก่อนเดี๋ยวอูหาเดี๋ยวของอูเองอ้ายางแตก
บอสนั่งตรงนี้ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวอ่ะ
ได้ไหมอ่ะ
บอสหลังสุดได้ไหมอ่ะ
ขยับขึ้นไปด้านหน้าอีกเล็งต้องขยับไปอีกเออชิดเลยชิดเลย อ้าโดนแทงแล้วดีไหมดีไหม
โดนหลังหนู
โอเคเข้าไปเลยไม่เป็นไร
อ๋อมีคนจับหนู
แล้วมันจะไปได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยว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 หนึ่ง
อันนี้คือหนึ่งสองสาม
อ๋อลองไปห้าคนให้รอดก่อนไหม
ลองลองอ่ะลองดูไปห้า
รถมันกี่ออกลองขับไปห้าคนให้รอดก่อน เราลองห้าคนก่อนนะครับเฮ้ยพอแล้ว อย่าแรงอย่าแรงเลย แรงเกินแรงเกิน แม่
โอ้
แรงเล้งมันแรงเกิน
เฮ้ย กลัวกลัวเบรกไม่อยู่เหรอเมื่อกี้เอาตีนลากพื้นเลย
คนนั่งไม่เป็นไรหรือคนยืนเนี่ยเดี๋ยว แม
ดีไหม่
ไม่ดีเลย
เฮ้ย
ใจสั่นวาบเลยใจสั่นวาบเลย
เล็กต้องแบบค่อยๆช้าๆสิเอา
แต่ว่าแต่ว่าก็ถือว่าได้นะห้าคน
โอเคเดี๋ยวเราจะลองหกคน
เออเดี๋ยวเราเย็นไปนั่งข้างหน้าเลย
ขากลับวน วนกลับไป
ค่อยๆนะ
โอเครอบนี้ห้าคนว่า advance แล้วถ้าเกิดเราไปข้างนอกเราโดนตำรวจจับแน่นอนแต่ตอนนี้เราอยู่ในสตูดิโอของพวกเรา mr.pued เพิ่มไปอีกเป็นคนที่หก
นี่ผมจะนั่งข้างหน้าเลย
ได้
เอาไปดีไรอ่ะ
เดี๋ยวผมบอกก่อนนะ mr.pued ถ้าคุณล่วงไประหว่างเขาขับเขาสอยไข่คุณเละเลยนะ
โอ้ย
มองหน้าไม่
นี่มึงเหยียบไข่กูสูญพันธุ์เลยนะเฮ้ย
เออเออเกาหัวไว้อย่างเงี้ย
มา
เดี๋ยวละไฟเกาะขาไว้เกาะขาไว้อ่ะแม่เกาะหัว mr.pued ไว้ magalong จับขานไว้สวยเป็นหนึ่งขอดูท่าก่อน
โอ้ แล้วกูมองไม่เห็นข้างหน้าด้วย
คนคนพร้อมนะ
ว่าไง
หันไม่ได้ติดตูดพี่เมย์
โอ้ใหญ่มากเลย อย่าอย่านะโอเคถ้าพร้อมแล้วไปเลย
ไป
ช้าช้า ไอ้โหดมาก เลี้ยงขับโหดไปเลี้ยงเร็วไป
เอาจริงนะ ตอนขับอะแล้วมันกระแทกเนินอะแล้วบอสอยู่ท้ายสุดอะล้อมันแบบปุกปุกปุกกระแทกแรงมากเลยอะ
เฮ้ยแต่มันได้อยู่
ไม่น้องมี่อ่ะอยู่น้องหวยเลย
คือมันมันขับเร็วมากแล้วมันไม่กลัว
แต่เล็กเร็วไปเลยต้องช้ากว่านี้
ได้ได้เลยขออีกรอบไหมขออีกรอบไหมทุกคน
มันอันตรายมากเลย ได้ต่อไปเราจะเพิ่มเป็นเจ็ดคนทีนี้อ่ะเราจะเพิ่ม
ได้เลย
เออแต่ผมว่ามันได้อีก
ยังไง ความยากของมันคือการที่เราจะเพิ่มเป็นเจ็ดคนนี่แหละครับทุกคนเฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมว่าอยู่ด้านนี้คนหนึ่งอยู่ด้านนั้นคนหนึ่งได้ไหมโอเคมา
เออ มามา
อ่ะลองขึ้นเนี่ยอ๋ออย่างนี้เหรอ
อ๋อพอไงอ่ะ
นี่ไงให้กลับไป
จริงเหรอ
ได้เหรอ
ได้เหรอได้ไหมลอง
ได้
ลองดิลองลองก่อนดิ
ดูลองดู
นี่เอาขาเอาขาว
แล้วก็พี่เมย์พี่เมย์เข้าตรงนี้ก่อน
เออพี่เมย์เข้าไปตรงกลางก่อน
เออพี่เมย์ตรงกลางก่อนจะได้
แม่เขา
โอ้โหมันเยอะมากเลยนะอย่างเงี้ยตรงนี้หนึ่งคน
เข้าเยอะๆแล้วก็ฝั่งอีกสอง
สองคนสามคนอ่ะลองขึ้นไปเกาะสี่คน
ได้โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวรถจับก่อนไหมเดี๋ยวรถจับก่อนไหมได้ได้
ได้เหรอ
ไอ้ย
แล้วด้านหน้าห้าคน
เฮ้ย
หกคนเจ็ดคนแปดคนบ้ายิ่งกว่ารถอีก
มันได้
รถยนต์คันหนึ่งสามารถบรรจุคนได้ทั้งหมดห้าคนแต่ถ้าเกิดอัดกันหน่อยก็เจ็ดแปดคนอุ้ยเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องซื้อรถยนต์แล้วนะต่อไปอ่ะ
ซื้อรถยนต์เลยค่ะ
ใช่โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นก่อนตรงนี้หนึ่งเอาอเมไปตรงกลางเลยสอง
มาพี่เมย์ขึ้นก่อน
อ้าวพี่ไม่ขึ้นนี่เหรอ
ไม่ใช่
ขึ้นนี่ก่อน
อเมอยู่สองน้องกระลองอยู่สามแล้วก็วิตปื้ดอยู่สี่ อันหนึ่งสองสามขึ้นพร้อมกันจะได้โอเคหนึ่งสองสามสี่ไอ้ปื้ดอยู่ด้านหน้า
ไป
มา
สี่แล้วห้า
อ่ะบอสอยู่ด้านนี้บอสอยู่นี่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกบอสไปดิเจ็ดได้
อะไรพี่นั่นแหละไป
ไม่ไม่มันเจ็ดได้อยู่เดี๋ยวพี่ดูดูพี่ช่วยดู
ไอ้บอสมาเลย
แล้วรอบนี้เราจะเพิ่มมันอีกคนหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับมาเดี๋ยวดูกันว่าจะขับได้หรือเปล่า
มา
โอ้โหสภาพ โอเคเดี๋ยวผมแล้วไปเราได้ไหมวะ
ไปค่อยๆนะค่อยๆ
เบาเบา
โอ้ติงจะลิงจะลิง
เฮ้ยมันได้
โอ้ my god โอ้ my god
เฮ้ยตำรวจไม่จับปกติตำรวจจะจับซ้อนสามใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้
เราซ้อนเจ็ดไม่เป็นไร
จะบ้าหรือไง
ต่อไปแปดคนคิดว่าทำได้ไหม
ได้ต้องได้ดิ
แปดคนจะนั่งไงวะ
เอาเดี๋ยวมา
เรียกกูถามรถ
อันนี้หกคนผมขึ้นเป็นคนที่เจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ ฮะ อ้าว
ไป
นาน
แปดคนทุกคนโอ้โห
นาน อะไรที่คอกู
โอเค ไปเลยแปดคน let's go อินเดีย
โอ้ยจ้า
ลงเร็ว ลงเร็วไอ้เหี้ย
ได้เลย
เฮ้ยได้เฉย
รอบนี้เรา advance นะครับเราใส่ ดี ไอ วาย อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะประยุกต์ใช้เรามีไม้ไผ่อยู่หลังสตูเพียบเลยและตอนนี้เนี่ยไม้ไผ่มาอยู่นี่แล้วครับเราสามารถที่จะทำให้แกนหลักตรงนี้มันแข็งแกร่งโดยให้พี่ก๊อตน้ำหนักเยอะๆ
เดี๋ยว
ต้องพับไว้
พับไว้
จะท่วงเดี๋ยวท่วงไว้ให้
ใช่คราวนี้ตรงนี้เนี่ยจะนั่งได้สองคนละหนึ่งกับสอง
เอาฝั่งนี้สองเป็นสี่
ด้านหน้าสามเดี๋ยวนะนับให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไหนโคตรเยอะเลย
โอ้
เป็นไปได้ไหมอ่ะเอาดิลองสิอ่ะ
ไม่ไม่นั่งอย่างนี้ไปสงกรานต์แต่แรก
สงสารรถที่ไหนเอาลองดูมา
น่าจะสนุก
สงสัยดูหน้าเจ้าของรถดิ เย้เย้เย้ เย้ จ่ายตังค์ด้วยนะพันหนึ่งค่ายืมรถเข้ามาจ่ายตังค์ให้เขาด้วย
เดี๋ยวซื้อคันใหม่ให้เลยระดับเสีย
เอ้ย
อันนี้นั่งเลย
อ่ะเอาแค่นี้ไหมเอาแค่นี้ไหมเอาแค่นี้สี่คนอะสงสารรถเอาแค่สี่คนไปให้ได้ก่อนอ่ะไปแค่สี่คนอย่างนี้ให้ได้นะเอาได้พุ้ย เท่เกินเอาเลยกางเกินเอ้ยไปได้ let's go นั่นได้เห็นไหมทุกการทดลองของเรามันเจ๋งอะนะมันได้หมดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเฮ้ย
สิบคน
มอไซค์คันเดียวผมได้สิบคน
ขายก้อนทองเลยไม่ต้องใช้แล้วใช้คันเดียว
เยอะกว่ารถตู้ผมอีก รถตู้ผมนั่งได้เจ็ดคนเอง เฮ้ยนัทใครตอบไหมคันนี้ทำไมนั่งได้เยอะจังเลยอ่ะ
โอเคทุกคนสรุปว่ามันขี่ได้นะแต่ไม่แนะนำให้ไปขี่นะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปแบบนี้หรืออยากให้ทดลองอะไรอีกอย่าลืมเม้นใต้คลิปนะทุกคนไปก่อนแล้วบ๊ายบายไปไป
โอ้ my god